สิ่งที่แต่ละคนแถลงว่าจะทำอะไร ผมติดตามดูจากโปสเตอร์ หนังสือหาเสียง ออกทีวีมากมายหลายสิบชั่วโมง
ครับ
เห็นทะลุปรุโปร่งว่าแต่ละคนมีรูปธรรมชัดเจน จะใช้เงินกี่แสนล้านกี่หมื่นล้านกี่พันล้านจะทำอะไรเสร็จเมื่อไหร่ เที่ยวนี้ค่อนข้างจะชัดเจนมากๆ เป็นปัญหาย่อยๆมากๆเลยนะครับ ซึ่งแต่ปัญหาย่อยๆเหล่านั้นน่ะจริงๆแล้วโยงใยสัมพันธ์กัน แล้วขณะเดียวกันนั้นก็มีความสำคัญหนักเบาไม่เท่ากัน คำถามคือว่า คนที่จะเป็น ผู้ว่ากรุงเทพมหานครเป็นผู้นำทางการเมืองระดับนี้เนี่ยจะต้องมีแนวคิดอะไรที่จะเข้าใจโครงสร้าง ของสาเหตุแห่งทุกข์สาเหตุแห่งปัญหาตรงนั้นหรือเปล่า อะไรคือสาเหตุแห่งทุกข์ตรงนั้นครับ คุณกฤษฎาครับ
ถ้าไม่เข้าใจสาเหตุแห่งทุกข์แล้วมันจะไปแก้อะไรได้ครับผม ก็เริ่มต้น
อะไรครับ
ที่เรามีการวางแผนที่จะพัฒนากรุงเทพมหานครที่ได้กราบเรียนไปแล้วว่าทำงานกันสามปีกว่า ด้วยองค์กรต่างๆเนี่ยครับก็เพื่อจะแก้ปัญหาปัญหาของประชาชนไม่ต้องถามใครก็บอกได้นะฮะปัญหาเรื่องการเดินทางที่ติดขัดปัญหาเรื่องสภาวะแวดล้อมอากาศเสียน้ำเสียขยะอะไรต่ออะไรต่างๆที่หลายอย่างเรื่องเรื่องขยะเรื่องรถดูดฝุ่นเรื่องอะไรก็ได้จัดมาแล้วนะครับแต่จะต้องรอเวลาที่ที่ถ้าฝุ่นมันเยอะๆเนี่ยท่านเพิ่งซื้อเครื่องดูดฝุ่นมาจะให้บ้านมันสะอาดทันทีก็ต้องรอเวลาที่มันจะทำทุกคืนทุกคืนทุกคืนไปและอีกเดือนสองเดือนมันก็เสร็จเอง
ท่านกฤษฎาครับนั่นเป็นปัญหาย่อยใช่ไหมครับ
ครับผม
อะไรคือโครงสร้างของปัญหา
โครง
ย่อยต่างๆเหล่านั้นที่มันมันกระจุกอยู่ครับ
โครงสร้างใหญ่เนี่ยครับคือวิสัยทัศน์ที่ผมได้ทำการศึกษามาว่าแต่ละปีแต่ละปีกทมจะต้องใช้งบประมาณทั้งของกทม และทั้งของหน่วยงานต่างๆที่บริการกทมที่มีงบประมาณของตัวเองนะครับจะต้องใช้ไปในแผนที่และเข็มทิศใดที่จะให้คุณภาพชีวิตของชาวกรุงเทพมหานครดีขึ้นแต่ละปีแต่ละปีตามลำดับครับผม
อืมครับครับ
ผมขอคิดด้วยคนตรงนี้นะครับ
ครับ
ที่อาจารย์กฤษฎาพูดผมว่าที่เราพูดกันมาทั้งหมดนี่นะครับเรื่องการให้บริการบริหารงานของกทม นะครับคือการให้บริการกับคนนะครับถ้าไม่มีคนก็ไม่มีบริการ
อืม
นะผมถึงย้ำอยู่เรื่อยๆว่าเราจะให้กทมนี่นะครับผู้ที่จะมาเป็นผู้ว่าเนี่ยจะให้กับบริการกับคนเท่าไหร่ นะอีกสี่ปีมีสิบอีกเป็นสิบสี่ล้านคนอีกสิบปีเป็นยี่สิบล้านคนถ้าเราไม่กำหนดนะครับและผู้ว่ากทมก็ไม่มีอำนาจที่จะกำหนดตัวรัฐบาลเองนะครับมีอำนาจนะครับและก็มีแนวทางที่จะกำหนดได้เพราะฉะนั้นการที่ผมมาพูดถึงเรื่องปัญหาเรื่องโครงสร้างนะครับของเอ่อเอ่อปัญหาของกทมเนี่ยนะเราต้องมองทั้งประเทศนะครับดูโครงสร้างของทั้งประเทศนะครับว่ามันสัมพันธ์กับปัญหาของกทม รัฐบาลจะต้องเป็นคนแก้นะครับ ปัญหาแต่ละอย่างเนี่ยฟังท่านอาจารย์กฤษฎาพี่รองนะครับ ดรโจมาเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยต้องไปขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานอื่นๆของรัฐบาล ไม่มีใครเคยมองว่าคนที่จะต้องรับผิดชอบในเรื่องของการแก้ปัญหาของกทมคือตัวนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีและรัฐบาลทั้งรัฐบาลด้วยนะครับเราไปหลงประเด็นอยู่ว่าผู้ว่ากทมนี้มีอำนาจเหลือหลายนะฮะอาจจะถูกเป็นการสร้างภาพมาเป็นสิบกว่าปีที่ผ่านมาว่าผู้ว่ากทมเนี่ยเหมือนกับเทวดาองค์หนึ่งนะครับแก้ปัญหาจราจรได้แก้ปัญหามลภาวะได้ทั้งทั้งที่ปัญหาจราจรปัญหามลภาวะทั้งหลายแหล่นี้เกิดขึ้นมาจากการเจริญเติบโตของกทมอย่างที่ไม่มีที่สิ้นสุดอย่างไร้ทิศทางนะเพราะตัวรัฐบาลใหญ่เองเนี่ยไม่มีทิศทางในการพัฒนากทมและประเทศไทยนะครับขอให้คิดถึงรัฐบาลด้วยว่า
หมายความว่าตัวรัฐ หมายถึงตัวรัฐบาลใหญ่ไม่มีทิศทางจึงทำให้เกิดการกระจุกตัวที่ตรงนี้นะ
ถูกต้องครับถ้าหากว่ามีทิศทางนะครับปัญหากทมในปัจจุบันนี้เนี่ยก็คงไม่หนักหนาอะไรนะไม่ต้องการเทวดามาแก้หรอกครับ
อืม
นะฮะประเทศที่เจริญแล้วในยุโรปในอเมริกาในญี่ปุ่นที่อาจารย์กฤษฎาพูดถึงเรื่อยก็ไม่มีประเทศไหนนะครับที่มีเมืองหลวงมีความร่ำรวยถึง
ครับ ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งประเทศ
ครับคุณจำลองครับ
อาจารย์เจิมศักดิ์พูดถูกต้องครับพูดถึงเรื่องโครงสร้าง แล้วพวกเราก็พูดกันถึงเรื่องโครงสร้างว่าเป็นปัญหาหนึ่ง นะครับในการแก้ไขปัญหากรุงเทพมหานคร เมื่อสองวันที่ผ่านมานั้นพวกเราก็ไปออกโทรทัศน์ช่องเจ็ดนะครับ แล้วผมก็เสนอว่า จะต้องมีการแก้ไขพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานครปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ซึ่งอาจารย์กมลดรธรรมดร กมลทองธรรมชาตินะฮะ อาจารย์ก็บอกว่าท่านเป็นคนร่างคนหนึ่ง
อืม
แล้วก็เห็นว่ามีหลายอย่างที่จะต้องแก้ไข เพราะฉะนั้นในแนวนโยบายของผมเรื่องโครงสร้างนี้ขอเรียนอีกทีนะครับว่าจะต้องผนึกกำลังห้าประสาน แล้วก็ประชุมปรึกษาหารือกันว่าโครงสร้างที่ออกมาใหม่นั้นจะต้องให้การบริหารงานกรุงเทพมหานครเป็นไปโดยประชาชนได้รับบริการที่ดียิ่งนะครับ โดยมีการประชุมปรึกษาหารือและเสนอได้ภายในหกเดือนแต่
อืม
ขณะที่ยังไม่ถึงจุดนั้นนะครับเราจะไปรอให้มีการแก้พรบปีสองแปดก่อนนั้นคงจะไม่ได้ เราก็ต้องบริหารงานภายใต้ขอบเขตจำกัดซึ่งในหลักการบริหารภาษาอังกฤษก็บอกว่า management under constraint นะครับ แล้วเราก็รู้ว่าสาเหตุแต่ละอย่างนั้น สาเหตุแห่งทุกข์นั้นคืออะไรอย่างที่อาจารย์กฤษฎาได้บอกไปแล้วเช่นการจราจรติดขัดเนี่ยมาจากไหนสาเหตุก็คือว่า รถมันมากกว่าถนน
อืม
ในขณะที่เราจำกัดจำนวนรถไม่ได้จำกัดพื้นที่ไม่ได้เราก็ต้องแก้โดยใช้วิธีขนคนมากกว่าขนรถนะฮะนั้นอันนี้ผมคิดว่าไม่มีปัญหาครับ
ครับแต่เราเห็นด้วยคุณคุณกรไหมครับที่บอกว่าปัญหานั้นเพราะว่ามันเกิดการพัฒนาประเทศประเภทกระจุกตัวทำให้เกิดปัญหาวุ่นวายหมดในกรุงเทพครับแม้กระทั่งสลัมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้น
นั่นใช่ครับ
ครับ
นั่นเป็นปัญหาหนึ่งครับ
ครับคุณพิจิตรครับ
การวางแผนของเมืองเนี่ยครับเราไม่ได้มีการวางแผนกันในระยะยาวที่ผ่านมานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผังเมืองเราไม่ได้มีการกำหนดใช้ขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราว
อืม
แล้วก็สาธารณูปโภคต่างๆนะครับมันก็ไม่สามารถที่จะมารองรับมาสร้างให้พอเพียงกับการเจริญเติบโตเป็นการเจริญเติบโตอย่างไร้ทิศทาง เพราะฉะนั้นอันนี้จะต้องโทษอยู่ที่ว่าการวางแผนแล้วก็นำไปสู่ผังเมืองที่ได้พยายามที่จะทำขึ้นมาใช้ในอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าการควบคุมความเจริญเติบโตของเมืองเนี่ยครับเราเป็นไปอย่างกระท่อนกระแท่นผมเห็นด้วยกับท่านอากรว่าจริงๆแล้วการที่ประชาชนอพยพแรงงานอพยพเข้ามาในเมืองเนี่ยครับก็กลายมาเป็นว่าจะต้องสร้างความ รองรับสิ่งที่มารองรับการย้ายเข้ามาของคนนะครับให้เพียงพอต่อการที่จำนวนคนเพิ่มมากขึ้นตรงนี้ก็จะเกิดขึ้นอย่างไร้ทิศทางอีกเช่นเดียวกัน
อืม
ในประเด็นที่สามก็คือว่ารัฐบาลกลางเองนะครับไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับในเรื่องของว่าจริงๆแล้วกรุงเทพมหานครไม่ใช่ให้บริการเฉพาะคนกรุงเทพเท่านั้น กำลังให้บริการ กับคนเกือบทั้งประเทศ
ทุกสารทิศครับ
ที่เข้ามาใช้บริการครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ภาวะที่เกิดขึ้นเนื่องจากว่าการอพยพเข้ามาอย่างไร้ทิศทางที่คุณอากรว่านี่ถ้าหากว่าจากสามสาเหตุนี่ครับเป็นหลักที่สำคัญนะครับที่ทำให้การพัฒนาเมืองเนี่ยครับนำไปสู่ความสลับซับซ้อนยุ่งเหยิงจนถึงทุกวันนี้
อืม ครับผมไม่เห็นนโยบายของผู้ว่าคนใดเลยครับที่พูดกันถึงเรื่องปัญหาเรื่องเอดส์ในสี่ปีข้างหน้าครับกรุงเทพมหานครจะเต็มไปด้วยคนเป็นเอดส์หรือไม่จะทำไงครับ
อาจารย์พูดเรื่องนี้นะครับที่จริง ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ที่ว่า ประชากรที่เราบอกว่าจะเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นเท่านี้ จนกระทั่งแน่นกรุงเทพนั้น
อาจจะไม่ไม่ไม่นั่นก็ได้นะครับ
อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นก็ได้เพราะโรคร้ายอันนี้นะครับ
ครับ
ที่จริงผมคิดว่าทุกคนนะมีนโยบายเกี่ยวกับเรื่อง การ ป้องกัน และการเยียวยาผู้ที่ติดโรคเอดส์แต่เนื่องจากว่า ระยะเวลามีน้อยครับในการไปแถลงถ้าเราบรรจุไว้หมดนโยบายเราคงจะต้องแค่นี้ยิ่งกว่ารัฐบาลซะอีกและเนื่องจากว่าผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนั้นไม่ต้องแถลงนโยบายต่อสภากรุงเทพมหานครที่จะต้องทำเป็นเล่มๆอะไรทำนองนั้นจึงไม่ได้มีการพูดกัน
ครับ
ดังนั้นผมคิดว่า
แสดงให้เห็นว่าเป็นเป็นปัญหาหรือเป็นสิ่งที่อยากจะทำน้อยกว่าอย่างอื่นที่แถลงใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับ
ครับ
อยากจะทำมากครับแต่ว่ามันมาอยู่ตรงนี้ครับอาจารย์ครับถ้าแม้ใครพูดออกไปอาจารย์ก็จะบอกว่าไม่มีรูปธรรม
อืม
เพราะรูปธรรมก็คือตอนนี้ยังไม่มีวัคซีนที่จะมาแก้โรคเอดส์
ครับ
ก็ได้แต่พูดกันเหมือนเหมือนอย่างที่เราพูดกันมาแต่เดิมนะครับว่าเราจะต้องมีการให้ ให้ความรู้กับประชาชนว่าโรคเอดส์มันเกิดขึ้นได้อย่างไรเมื่อมีคนติดโรคเอดส์มาแล้วเราอย่าไปทอดทิ้งเขาเราจะต้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้เขา ก็เหมือนกันทุกคนนะครับ
ตกลงเห็นปัญหาแล้วคิดว่าคงจะมีปัญหาแน่นอนในอนาคตในสี่ปีข้างหน้าเนี่ยครับ
ใช่ครับ ครับ แล้วผมคิดว่าทุกคนเนี่ยครับมีวิธีการก็คือสิ่งที่เราได้พูดกันมาแล้วนะครับแล้วในกรุงเทพมหานครนั้นเขาก็มีโครงการอยู่แล้วซึ่งอาจารย์กฤษฎาก็ทำอยู่ในตอนที่เป็นผู้ว่านะครับโครงการต่อต้านโรคเอดส์มีการประชาสัมพันธ์ทางวิทยุมีการบอกผู้พี่น้องประชาชนมีการจัดนิทรรศการทำอะไรหลายอย่างครับ
ครับ ครับ ตอนตอนตอนอาจารย์กฤษฎาทำนั้นฝีมืออาจารย์กฤษฎาหรือฝีมือพรรคพลังธรรมครับ
เอ่อผมขออนุญาตไม่พูดนะครับ
ไม่พูดนะครับครับพี่ครับ
สถานบริการสถานของการที่จะใช้ดูแลผู้ที่ป่วยโรคเอดส์เนี่ยครับกทมมีส่วนที่จะเข้าไปมีการที่จะเพิ่มงบประมาณเพิ่มขึ้นอีกได้ด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยครับผู้ป่วยโรคเอดส์หลายคนหลายรายนะครับ ได้รับการรังเกียจจากสังคมแม้ว่าเราจะใช้ความพยายามในการทำความเข้าใจกับสังคมว่าโรคนี้ไม่ได้ติดต่อกันได้ง่ายๆนักแต่ว่าก็ยังได้รับการรังเกียจอยู่ก็เกิดเป็นความรู้สึก ที่เลวร้ายลงไปเรื่อยๆของผู้ที่ป่วยเพราะฉะนั้นในสถานีบริการที่จะต้องเป็นผู้ที่รับการรักษาของผู้ที่ป่วยโรคเอดส์นะครับน่าที่จะเป็นส่วนที่กทมจะผลักดันให้เกิดขึ้นจำนวนคนที่จะมีมากขึ้นเรื่อยๆนี่นะครับจะเป็นส่วนที่เป็นภาระซึ่งรัฐบาลกลางจะต้องทราบดีครับว่าในเรื่องนี้จะปล่อยให้กทมทำคนเดียวไม่ได้แล้ว
ครับ
รัฐบาลกลางต้องเอาเงินงบประมาณมาช่วยในการที่จะเสริมสถานภาพที่การที่จะรองรับคนป่วยเหล่านี้ได้อีกทางครับ
เห็นปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับครับ
ครับ
อาจารย์ครับผมขอเติมนิดนึงนะครับ
ครับ
ว่าสำหรับในคณะของผมนั้นมีรองผู้ว่าท่านหนึ่งคือดร.วีนาเชิดบุญชาตินะครับ ท่านศึกษาเรื่องนี้ท่านทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ท่านเป็นหัวหน้าโครงการทดสอบวัคซีนรักษานะครับไม่ใช่ป้องกันรักษาโรคเอดส์นะครับซึ่งอยู่ในคณะกรรมการ ป้องกันโรคเอดส์แห่งชาติและในเร็วๆนี้ก็อาจจะมีข่าวดีว่า ได้มีวัคซีนที่สามารถรักษาโรคเอดส์ได้นะครับซึ่งต้องรอระยะเวลาอีกหน่อยดังนั้น
ครับ
ผมยืนยันนะครับว่ามีแนวทางโดยแน่ชัด
ตอนนี้มีคน คนที่สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครทั้งหมดตอนนี้มีกี่คนนะครับ
ยี่สิบเก้า คน
ยี่สิบเก้าคนนะครับจะมีใครติดเชื้อเอดส์บ้างหรือเปล่าไม่ทราบนะครับยี่สิบเก้าคนนี้
เอ่อแต่ไงผมคนหนึ่งคงไม่ติดนะ
นะครับอาจารย์กฤษฎาครับ
ผมว่าไม่รู้เขาเขาไม่ได้มีการทดสอบทุกคนนะครับ ว่า test positive หรือเปล่านะไอ้นั่นไม่เกี่ยวข้องกับในการสมัครผู้ว่านะผมก็ไม่เป็นแน่เนี่ยนะครับกทมเนี่ยมีแผนนะครับไม่ใช่ไม่มีนะครับไม่ใช่แผนวิสัยทัศน์ที่ผมได้กราบเรียนเมื่อสักครู่นี้แล้วเรามีแผนพัฒนากรุงเทพมหานครนะครับแต่ละแผนนี้เรากำลังแผนทำแผนที่ห้าอยู่นะครับที่จะเริ่มใช้ในปีสองห้าสี่ศูนย์ไปถึงสองห้าสี่ห้าและเป็นแผนที่ เร่งไปในทางการพัฒนาคุณภาพชีวิตและพัฒนาบุคคลเพื่อให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาแผนที่แปดของชาติเนี่ยนะครับแล้วเป็นครั้งแรกที่เราได้มีแผนพัฒนาเขต เมื่อก่อนนี้มีแต่แผนพัฒนากรุงเทพมหานครเท่านั้นเนี่ยนะครับซึ่งมันเป็นภาพกว้างเกินไปแล้วพี่น้องประชาชนไม่มีโอกาสที่เข้ามาเสนอปัญหานะครับเราได้จัดการรวม ผู้นำชุมชนข้าราชการและผู้แทนของประชาชนทุกระดับทั้งสสสกสกสมาชิกสภากรุงเทพมหานครและสมาชิกสภาเขตเนี่ยนะครับ ที่จะมาประชุมกันแล้วก็ดูว่าในเขตของแต่ละเขตของสามสิบแปดเขตนะครับปัญหาอะไรที่ทั้งสามเส้าคิดว่าเป็นปัญหาที่ สาหัสเรียงลำดับลงมาเพื่อจะใช้งบประมาณเกาให้ถูกที่เนี่ยนะครับ
ตกลงเอสก็เป็นปัญหา
เอดก็เป็นปัญหาปัญหายาเสพติดก็เป็นปัญหาปัญหาเรื่องการที่จะพัฒนาคุณภาพคนด้วยระบบการเรียนการสอนที่ดี
ทำไมไม่มีในนโยบายครับ
มันไอ้ไอ้ที่จะพัฒนาเนี่ยครับ ท่านมีเวลาสักเท่าไหร่นะครับถ้าถ้าจะไปแจกไอ้แผนพัฒนากรุงเทพมหานครตอนนี้ไปขอที่กทมก็ได้ครับ
อืมครับครับ
นะ
ถ้าบอกว่ามีแผนพัฒนากทมอย่างนั้นเนี่ยก็แสดงว่า
อันนี้ที่ผมพิมพ์มาบางส่วนเนี่ยนะครับ
ครับก็แสดงว่าถ้ามีแผนอยู่แล้วในกทมก็แสดงว่าไม่ต้องมีผู้สมัครอย่างนี้เขาก็ทำงานเขาได้อยู่แล้วใช่ใช่ไหมครับ
มีม้าเนี่ยครับมันต้องมีคนขี่หน่อยครับท่านอาจารย์ครับผม
<laughs> คุณอากรครับ
ผมขอเรียนอาจารย์เจิมศักดิ์อย่างนี้นะครับว่า เวลาถ้าอาจารย์เจิมศักดิ์ถามมากไปว่าเรื่องเรื่องเอดส์นะฮะเรื่องยาเสพติดเรื่องหลายๆเรื่องนะครับ มันจะกลายเป็นอย่างนี้หรือเปล่าว่าคนเนี่ยอาจารย์พยายามกระทำให้คนกรุงเทพเนี่ยคิดว่าผู้ว่ากทมเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สองซึ่งมันไม่ใช่นะ นะครับผมว่าต้องมองประเด็นดูว่ากทมเนี่ยมีหน้าที่ที่ตามกฎหมายมันจำกัดนะครับต้องร่วมมือกับตัวรัฐบาลกระทรวงสาธารณสุขซึ่งโรงพยาบาลเขา จุฬาเอ่ยรามาที่ไหนโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมีมากกว่าโรงพยาบาลของกทมต้องเยอะแยะ โรงเรียนต่างๆของกระทรวงศึกษาก็มีมากกว่าโรงเรียนของเทศบาลตั้งเยอะแยะ
หมายความว่าคนจะเป็นผู้ว่ากทมไม่ต้องใส่ใจปัญหานี้นะครับ
ไม่ใช่ครับผมว่ามันต้องมามองกันนะครับว่ามองในระดับทั้งประเทศด้วยนะครับว่ากทมเนี่ยมีปัญญาทำได้แค่ไหนนะครับอย่าไปหลอกลวงประชาชนว่าจะทำให้ดีกว่านะเทพศิรินทร์เลยนะหรือว่าสาธิตเลยหรือจะอะไรต่างๆจะทำให้โรงพยาบาลนะฮะดีกว่า รามาหรือจุฬาเนี่ยนะครับผมว่ามารับความเป็นจริงกันและคุยกับกระทรวงศึกษาคุยกับกระทรวงสาธารณสุขคุยกับหน่วยงานรัฐบาลนะให้เกิดความชัดเจนมากขึ้นว่ากทมจะทำอะไรได้บ้างรัฐบาลมองไปข้างหน้ากี่ปีนะแผนห้าปีแผนแปดก็ต้องมานั่งดูกัน
ครับ ครับ
นะครับร่วมกันนะครับไม่ไม่ไม่งั้นผมว่างงตายเลยครับว่าเอ๊ะกทมนี่ผู้ว่านี่เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สองหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ
ครับ ครับ
ผมผมคิดว่าก็จะต้องขอเอ่อให้รัฐบาลกลางนะครับได้รับทราบด้วยเหมือนกันว่าปัญหานี้มันเป็นปัญหาที่ไม่ใช่ให้ผู้ว่ากทมมาดูแต่เพียงคนเดียว มันจะเป็นปัญหาทั้งในเรื่องของยาเสพติดด้วย
อืม
แล้วก็ผูกพันส่วนใหญ่แล้วอยู่ในชุมชนแออัดซึ่งมีอยู่ หนึ่งพันสองร้อย กว่าแห่ง รัฐบาลกลางต้องรับผิดชอบมาช่วยกันดูด้วยอีกทางหนึ่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับผู้ว่ากทมจะต้องไปทำการประสานแล้วก็บอกให้รู้ว่าจริงๆแล้วแม้อำนาจในขณะนี้ยังไม่มากพอที่จะไปทำงาน ที่กว้างไกลได้ครอบคลุมได้ทั้งหมดเนี่ยแต่ว่าต้องอาศัยความร่วมมือกับกระทรวงทบวงกรมต่างๆเช่นกระทรวงสาธารณสุข กับ คณะกรรมการป้องกันปราบปรามยาเสพติดที่มีสำนักงานอยู่ต้องทำงานร่วมกันครับในเรื่องนี้ครับ
ครับครับ